กูมึงเจอเวทคิงเดี๋ยวตายแล้วเกิดใหม่ เจอกูเจอกู
ฉี่
เดี๋ยวมึงเจอเบรดกรอบเดี๋ยวนะ
ไม่ได้เข้าเดดบายมาแรมครึ่งเดือนครึ่งปี
ครึ่งปีอัปเดตก่อน
15ค่
เดือน6
พ่อมึงไอสัตว์วันมาฆบูชาไม่เหี้ยไม่ใช่มาฆาดิวิสา
อ่ะกูแบนแมวให้ด้วย
แบนแมวด้วยนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแบนแมว
ไม่แมวเปิร์แมว
ไป ขออย่าให้เจอกูคนแรกก็แล้วกันนะไอ้เหี้ยกูไม่อยากเป็นฆาตกร
ไม่มีกิ่งไม้ที่อะไรเอาเค้กมาดิฮาเลยเอาทำไมอ่ะ
ไม่เค้กมันไม่มี
ดูที่อะไร
โมริไหวสัตว์
กูลืมใส่ perk
โอ้นึกว่าเอาโมริมาไอ้เหี้ยกู
กูบอกอยู่ห้ามเอาโมลี่มา
เอาแบนเหรอแบนโมริเหรอโอ้อยาก
กูลืมใส่ perk เลย
กูโคตรอยากจะสืบคดีเลยอะนึกออกปะ
ดีดีดี
กูนึกว่าเราจะเข้าไปในเกมก่อนเลยเว้ยแล้วค่อยจัด perk เว้ย
เป็นเหี้ยอะไรเปล่า
มันต้องจัดตั้งแต่หน้าตรงนั้นเลยไอ้เหี้ยกูอยากชอบเลยเป็นเหี้ยเลย
เปิดอ่ะเรามาเปิดเพลงกันนี่ดีกว่าไหนๆแล้วก็ไม่ได้เล่นแบบลงแรงแล้ว
พ่อไงกูไม่อยากเป็นฆาตกร
ไม่รู้กูเจอใครกูเอาคนนั้นน่ะกูไม่มี perk เลยบอกเลย
มึงเปิดเพลงเลยเหี้ย
ขายตีมอยู่ไหนวะอย่าเพิ่งรีบนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
Never gonna give you up ไอ้เหี้ยเพลงโคตร curse เลยสัส
กูว่าแม่งลิขสิทธิ์แดกไรจุนหนดไอ้เหี้ยแตกตาย
กูคือกูต้องลบคลิป
เอาไอ้จุนมันปิดเพลงไอ้จุนมันปิดเพลงอยู่แล้ว
อ๋อเหรอแต่ถ้าเพลงอันไหนที่ไม่ขึ้นลิขสิทธิ์กูก็จะไม่ปิดอะว่ามันขึ้นลิขสิทธิ์หมดวะ
ไอ้จุนมันปิดบอทเดี๋ยวปิดเสียงบอทเสียง
จริงเหรอนั่นกูปิดเสียงบอท
มาแล้ว
เอาล่ะกูผู้ไม่มี perk เหี้ยอะไรเลย
อ้าวจริงเหรอ
ขาว
เท่ ปาทุกคน
ขาวอ่ะขาว
ไม่มีออกเร็วไม่มีเข้าเร็วไม่มีกระทืบเร็วไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ใครถอนเสาไอ้เหี้ย
อย่างไวเลย
ไอ้มึงมาปั่นมึงมาปั่นกูไม่มี
ใครเปิด VSync ไว้ครับ
มันตั้งเองมันตั้งเอง
ปิด VSync ขอร้อง
เฮ้ยกล่องแดงปะเนี่ยไอ้เหี้ยปั่นแล้วมันชิบหายแล้ว
ที่ปัดมองแล้วแบบมองกว้างอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเวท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 มันกงเก้งกงกิ้งกงเป้งกงเน่ง
ก็มาดิโยมตาฟ้าด้วยประเด็นอ่ะ
เจอสปินเบิร์ดกูไป
โอเคซ่อมก่อนซ่อมต่อซ่อมต่อ
อย่ามายุ่งกับกูอย่ากูโดนคนแรกแล้ว
แตกไอ้นี่ก็จะซ่อมพังอย่างเดียวเลยเย้ย
บอสบอสบอส
ไอ้บอลว่าจะลงตัวได้คือตัวเดียว
ทำให้ระเบิดทำให้ระเบิด
เออ
มันดึงกูได้ไงวะ
เย
คิดว่ากูไม่รู้เหรอมาฆ่ากูอะมึงกูเล็งแต่เปากูไม่แคร์คนอื่นละ
้ย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้เปาคือคนที่ใช่ว่ะ
No
ไอเปาโดนคนแรกโอเค
ไอ้เหี้ยโคตรไกล
เปาเป็นโทมัสกูจำไว้เลยใช่ปะ
no
โท
ไม่กลัวไอ้นี่เว้ย
โทมัสเอดิสันอะที่มันทำมาได้หลอดไฟอะ
เออโทมัสเอดิสันพ่อม
เอว เอว เอว
โอ้ยน้องแท็บโอ้ยเข้าไม่ได้ไปแล้วบาย
เอว
โอ้ยเหยียบแท็บโอ้ยง้างแท็บก่อนง้าง
พ่อมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แท็บก่อน
กูเห็นร่างบาง
แถบแม่มึงไอ้สัตว์เวรไอ้เหี้ย
กูเห็นร่างพลางๆว่ะใครวะ <laughs> กูเห็นร่างพลางๆว่ะ
ใครนะใคร อยู่ในใจเอง
ไม่รู้ว่ากูวิ่งกลับแล้วเปากูขอโทษ
มันขายไอติม ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูใช้4%บ้างไอ้เหี้ย
<laughs> มึงไม่เอาเนื้อลื่นๆมาไว้สัตว์
ก็ไม่เอามาไงนี่ลื่นๆสปินเบิร์ดเลยไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วจ้า
ไปตามกัน 4 คนเอ้า
ตัว
อาจจะเจอคนที่สอง
เฮ้ยทำไม
ไอ้บวยไอ้บวยไปอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็กูจะไปตามไอ้เปาอีกทีหนึ่ง
นี่
ไม่ว่าทำไมตีทีเดียวตายวะ
โอเค
ตีสองที
สองที่
โอ้ยเอาตาแขวนมาเหรอ
ปั่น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 
แล้วยายอะ ยายตา
มันมาแล้วมันมาแล้วมานี่มานี่
ตาแขวนนะยายอะ
มานี่ไปหายโพนี่
ตาแขวนแล้วยายอะ
เฮ้ย
ยายตากผ้าตาแขวนผ้ายายตากผ้า
กูลืมไปว่าแบน perk แมวไอ้เหี้ยกูก็
เอาข้าครับครับถึงข้าครับ
เฮ้ยกองแก๊งมาแล้วคนขายไอติม
โอ้ยมันอยู่กับใครเนี่ย
กลางคืนเขาไม่แดกไอติมกันหรอกนะ
มันล่องหนกันมันล่องหน
ลองแกงใจโก
อยู่นี่เลยเว้ยวันนี้เว้ยวะ
น้องเก่งน้องเน่งปองเป่งปองเงงตะระนุตุปองเประปะไปเอ้ย ได้ตัวแรก ไหนวะมันโดนอยู่ตรงไหนวะกูปั่นระบาย
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ไอ้ไม่ปั่นเครื่องไม่ชนะนะเพื่อนไม่ปั่นเครื่องไม่ชนะนะเพื่อน
ไปอีก
ปั่นเลยปั่นเลย
โน
ใครปั่นอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
ไปเนี่ย
ออกได้สักคนก็โหแล้ว
ไอ้หมานงงไอ้หมานงงเมื่อกี้ เออ
แตก เฟส 2อย่างรวดเร็ว
ไอ้หมานไม่งง
Welcome to phase 2
โน
โน่ไอ้เหี้ยไอ้ก็ผิด
่ดิ
เออแทงหลังอ่ะ
แทงหลังไม่ปิดแทงหลังไม่ได้
เอ้ยอดแทงหลังอดแทงหลัง
แทงหลังก็ผิดดูอยู่บอกขวาบอกตามมาเลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวขวาก่อนเดี๋ยวกูบอก
to phase
เลี้ยวขวาก็เดี๋ยวกูบอก
เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไปนั่นแหละตรงนั้นแหละดีนั่นแหละตรงไปตรงไปเจอเลยสองคน
เฮ้ย เฮ้ย perk ไอ้นี่เหรอ
เย็นแม่
เฮ้ย
เชื่อกูด้วยเชื่อกูด้วย
perk แมวเหรอไม่ใช่ perk ไอ้นี่เหรอ
เฮ้ยจะมา
perk บาร์บีคิวเหรอ ไอ้เหี้ยเงียบงันว่ะ
ฆาตกรมี perk แมวด้วย
พ่อ
แล้วก็มี perk แมวไง
รวดเร็วไงรวดเร็วลิ้น
ต้องหายไปคนหนึ่งวะ
เออ
รวดเร็ว
หายไปคนหนึ่งวะ
รวดเร็ว กูรวดเร็ว
เดี๋ยวใครมันยังอยู่ในตู้วะไอ้เหี้ยมึงออกมาดิ
ก็เลยถามไปหายไปไหนคนหนึ่งวะ
สวัสด
กูรวดีเร็ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง
ไหนวะ ไหน
ไปวิ่ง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 
มึงให้กูว่ากูมี Borrowed Time
อ้าวแล้วมึงก็ไม่บอกกู
ฮิวก่อนมาฮิวตรงนี้มาฮิว มาฮิวกูตรงนี้ดิ
ไหนวะ
ไหน กูตากูบอด
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
แด่แด่แด่
ไอ้เหี้ย
แด่แด่แด่
มึงเจอกูไอ้สัส
เออกูก่อนเลยกูก่อนเลยกูก่อนกูก่อน
อยู่
ใครที่กำลังจะตายแล้วหนีไปทาสเกเต
กูอากูก่อนละ
หนีไปแล้ว แกเตอร์นี่ก็ลืมไดโอ
เป็นแผลที่
มันเล่นกูแล้ว
เน้นเบาๆหน่อยลูก
ไอซออยู่ดุด
เดี๋ยวมากูเข้าห้องน้ำก่อน
ก็จะพัก เข้าห้องน้ำอย่างนี้เลยอะ
โน โน
ครับ
ไหนเครื่องไหนเครื่องมึงอยู่ไหน
ทาสเกเต
ไหนเครื่องวะ ในบ้านฟ้ามีเครื่องปะวะ
ใครมันล้มไม้ตรงนี้วะ
มี
ไม่เจอไม่เจอบ้านฟ้าไอ้สัตว์ไม่ใช่บ้านใหญ่ มันเล่าหนไปอีกแล้วอ่ะ
มันหายตัวมันหายตัวมันหายตัว มันเล่นลิ้นมันเล่นลิ้น
ไอ้ตู้
ก็ชุดฟอร์กายให้เล่นเนาะ
พ่อมึง
น้อย
ฆาตกรฟอร์กายจับได้เลยอ่ะ
มันเล่นลิ้นมันเล่นลิ้น
มันหายตัว
ตีไม่โดน เลิกเล่นนะ
มันหายตัว
มันเล่นลิ้น
หายตัว
กูแตกช่วยกูด้วยกูแตก
ไม่รู้คนอื่นเป็นไงช่างแม่งไม่สน
ไม่เป็นไรกูมี Borrowed Time
ฆาตกรเป็นยอดมนุษย์
<laughs> หายตัว
ไปเล่น
มึงจะพังทุกไม้เลยหรือไงวะ ไอ้เหี้ย
กูเห็นไม้ก็เล่น เล่นไม้กันทุกคนนะ
ไป
มันเจอกูแล้วกูแตก
ทาง
ตู่แค่เสียงวิ่งกูได้ยินแล้วเว้ยไม่อยากจะโม้
แล้วมึงพูดทำไมวะ
แค่เสียงวิ่งหูกูดีมากกูมุดมาตั้ง200
งั้ นพูดเรื่อยๆเลยพูดเรื่อยๆให้มันได้ยิน
ไม่เป็นไรกูฟิวแม่งเลย
กูแตกครับพี่น้อง
นะเจเต้
ไปไหนล่ะ
กูเฟด ไหนแล้ววะ
เฟสแรกเอง
เหรอ
ใช่ปะวะ
ใช่ป่าวะเด้อ จำไม่ได้เออ
นัดเจเต้
มันอยู่ไหนครับมันอยู่ไหน
เล่นเหรอ
ใครมันกระดกลิ้นวะ
ไอ้เพื่อนกูเล่นใน Valorant ว่ะเป็นกากด้วย
ไม้หมดหรือยังอ่ะ
หมดเกลี้ยงแล้วไอ้เหี้ยกูเล่นหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วบ้านนี้ยังไม่เล่นเลยหมดแล้ว
หมด map แล้ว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 
เล่นทางวนแบบหรือไม่
เครื่องเนี่ยเครื่องเนี่ย
กูแตกครับพี่น้องกูแตก
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
นัดเจเต้
กูวิ่งไวมากกูวิ่งไวมากเอาไปไหนไปได้ไง
นัดเจเต้ นัดเจเต้
เออแตก
อ๋อโอเค
รอจังหวะนี้มานานแล้ววิ่งมาหาไม้ทำไมนะเต้
วิ่งมาหาไม้ นัดเจเต้
ไม่ต้องมาช่วยกู ปั่นไปเลย
นัดเจเต้
อ่ะมี
มึง
นัดเจเต้
อ๋อกูบอกว่าไม่ต้องมาช่วยกูไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
ไอ้ต้องอยู่ดิ
นานแจ้เต้
ไหน
เอ้ย
เอ้เลดหาหมดแล้วนะ
หมดเลย
หมดแล้วนะ
หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ
รอยิงไปยาว
หมดแล้วนะ
จะหมุนเหรอจะหมุนเหรอกูรู้
ดาดาโดนโดนยำแล้วดาดาโดนโดนยำ
โดนไม่ต้องมาช่วยกูซ่อมไปเลย
แล้ว
ๆซ่อมดิเครื่องนึงอ่ะซ่อมไปเลย
กูยังมีอีกชิ้น <laughs> กูยังมีอีกชิ้น
พอตายได้ไหม พอตายได้ไหม
ไม่เป็นไรกูก็แค่คนนี้โดน
ใครวะ
เดี๋ยวนะเฟส2แล้วนี่หว่ากูช่วยไม่ได้เฮียกูใช้ไม่ได้แล้วชี้หมายแล้ว เออ
เราไปแล้ว
กูบอกแล้วว่ารอบแรกอย่าช่วยกูไอ้เหี้ยเสือกช่วยกูเฉย
ก็คือแล้วมีอีกเคสหนึ่ง เคสเหรอ
กูได้ยินเสียงวิ่งมันเว้ย
คือไอ้เฟสแรกอะคือกูจะใช้หลุดฮุกเองเว้ยแต่แม่งเสือกมีคนช่วยสัตว์เอ้ย
แต่ก็มึง แต่ก็มึง
Who running to help your friend
อ่ะเคสเลย
หลุดพุทเองมันฮิวไม่ได้ใช่เหรอ
โอ้ย เออใครมันวิ่งติดกู
รู้สึกว่า
ไม่เป็นไร
วะ แล้วกูตายคนแรกชิบหายแล้ว
ไอปอเป็นฆาตกร
ชิ
หายแล้ว
บหายแล้ว
ถ้าเกิดไอปอตายอ่ะ
เออมันไม่ยอมตีสักทีไอ้เหี้ยกูกะจะใช้ Dead Hard อยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอปอ คือไอปอมันไอ้นี่ใช่ไหมไอปอไปฆ่ามันเป็นฆาตกรใช่ไหมเกือบตายแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่
กูแตก
You know fix อ่ะ
<laughs>
You know fix อ่ะ
อ่ะ ไอปออันนี้คือกูยังไงก็รอดจากการฆาตกรเลยใช่ไหม ไอปอจำได้ป่ะมึงจำไอ้นี่ได้ไหมมึงดูเองแล้วกัน
โอ้เหี้ยเรื่องไหนไอ้สัตว์พ่อขายเต็มเหรอ
<laughs> ปอปอมึงไอปอไอปอมึงดูเอาเองแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
ว่ามันทำไมแถบสถานีที่นี้มันคุ้นๆเปล่าเหมือนเคยเห็นก่อนหน้านั้นอ่ะ มึงดูดิ
ใครมันแอบตู้วะ
มึงจำได้ไหมตรงเนี้ย <laughs> ตรงที่มึงหิวอ่ะแล้วมันเดินมาแล้วกูอยู่ตรงนี้ตั้งแต่กูไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
หลอกไปหลอกไปหลอกไป
ใช่เหรอแล้วแม่ง มันไม่สงสัยว่าอีกาเกาะเลยเหรอ
เออมันเดินผ่านกูไป4-5 รอบแล้ว เออ
หลอกไป
โคตรเหี้ยเลย
ไม่เห็นอ่ะ
หลอกไปไง
ไอตอน ไอตอนที่มึงล้มเมื่อกี้ไอตอนที่มึงล้มเมื่อกี้นั่นแหละกูเองกูก็อยู่ในนั้นอ่ะตั้งแต่ก่อนมึงล้มอ่ะตั้งแต่มึงโดนไล่อ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
ก็แค่หลอกไปเองอะนะ
แตก
เป็นภาพที่หามาเลยแบบผ่านที่มามัน
เหี้ย ไอ้เหี้ยเกือบลืมกด spacebar
ตู้อ่ะ หันมาไม่เป็นตู้อยู่ตู้หนึ่งอ่ะไม่มีกาสามตัวบนหัว
เอว เอว
เฮ้ยเข้ายังวะ
หายไปไหนคนนึงวะ
ไอ้เหี้ยแม่งตีเรียกปิงป่องแช่แล้วสัตว์
เอว
เข้ายังวะ
เรียกแขกเรียกแขกกินข้าวเรากินข้าว
อีกา ไอ้
เดี๋ยวที่ไงเดี๋ยว
นี่ก็จะตายไอ้นี่ก็ปั่นเกือบเสร็จไอ้นี่ก็นั่งจุกอยู่
โคตรเฝ้าเลยเนี่ย
กินข้าวเรากินข้าวกูนี่กินข้าว กินข้าวในยังวะไอ้บอย เอว
เดี๋ยวปิดเองอะ
เอว ไอ้เปรตนั่นอะไรยืนยึกยืนอยู่นั่นอะไรเป็นควยอะไรสัส
เห็นใครอยู่แถวบ้านใหญ่อะฮะ
เอว
ไม่มีไม่มี
ไอ้เหี้ยรู้ด้วยไอ้เหี้ยคน
เอว
เห็นตั้งนานแล้ว
ฮิว
เอว
ฮิว
กูมีสเปคเบิร์ดเอว
ไอพี่ ฮิว
เอว
แตกเถอะไอ้เปามึงแตกไปเหอะไอ้เหี้ย
โอ้เดี๋ยวรอใจเอ๋เห็นเปล่า
กูมีบอลรถถัง ได้ ได้ได้ ได้
เฟดเฟดเฟด
เอ ว
ไอ้เปา
แพ้
โอ้โห แล้วบังกันทำไมวะนั่นน่ะ
มากูเร็วกูเร็ว มากูว่าไงกูว่าไงกูว่าไง
ไอ้มารีบตีเกินไป
มามาเร็วมาเร็ว
เร็วไปเร็ว ไป ไปเร็วไป
แตก
มาเร็ว
ไอ้มาร์ทพากูไปนี่กูบอกอุ้มกูไปเดี๋ยวกูบอก
ไปไหนกู
เดินมาข้างหน้ามึงสองตัวข้างหน้ามึงตรงมาเลย
เห็นแล้วกูเห็นตั้งแต่สองคนนั้นละ
เฟดไหนเฟดไหน
เดินไปเลยวิ่งไปตีมันฝั่งขวาฝั่งขวามือตัวนึงขวามือตัวนึง
นั่นเฟดไหน เฟดไหนเฟดไหนเฟดไหน
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฟดอเวไง
ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายซ้ายเห็นว่าซ้าย มึงไม่เห็น
ไม่เห็น
ใครเล่นเนียวะ
ไอ้จุน ทำไมกูสลับดูไอ้จุนไม่ได้วะ ชี้ใครอยู่ไอ้เปา
อันตรงนั้น
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อันตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
เออตรงนั้นเหรอโอเคตรงนั้นเหรอไหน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 มามาไอ้จริงมา
ที่อยากเจอเสียงนะ
ไปแล้วบายไอ้ปอนเป็นฆาตกร
ไอ้เหี้ยกูแตกคนแรกไอ้สัตว์กูแตกคนแรก
บายแฮปปี้กูทำ
ใครเป็นฆาตกร
ปอนเป็นฆาตกร
มา
กูแตกคนแรก
ใครเป็นฆาตกร
จำจุดที่มึงฮิวกับนั่นแหละจำได้ไหม
ไอ้เหี้ยแม่งแอบในตู้จนอีกาขึ้น3ตัว
ใครวะ
ยืนอยู่ในนั้นอ่ะยืนในตู้กลับมาก็ไม่มีใครเจอ
ไอ้เหี้ยกูเป็นฆาตกรโอ้
อันนี้คือมันสุ่มเป็นฆาตกรหรือว่าไง
เล่นตัวอะไรดีวะ
อันนี้คือมันสุ่มเหรอ